สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Khajee Channel ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาในเวอร์ชันที่แปลกนิดนึงเนาะ ไม่แปลกหรอกก็คือกลับมาขับรถเหมือนเดิมนะ เพราะว่าเอ่อนึกอะไรได้บางอย่างนะคะ ที่มันจะเป็นคอนเทนต์ได้แล้วเราก็อยากที่จะเอามานำเสนอท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ก็เลยเออโอเค อัดคลิปเลยละกันอยากจะมาพูดนะคะ วันนี้เทคนิคที่วันนี้จะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังสองเรื่องแหละเออซึ่งเป็นเรื่องที่จีมั่นใจว่าเป็นประโยชน์กับทุกหลายๆคนแน่นอนนะคะ ก็คือเอาเอาเรื่องที่น่ายินดีก่อนละกัน เรื่องแรกนะคะก็คือ เออเขาเรียกอะไรน้องๆหลายคนนะอาจจะคิดว่าพี่ขจีคะพี่ขจีแบบไม่ได้ทำงานผู้แทนแล้วหรือเปล่า ไม่ได้ทำงานดีเทลยาเลยหรือเปล่า เพราะหลายๆคนจะเข้าใจอย่างนั้นนะคะ ก็คิดว่าประมาณว่าจีแบบรวยแล้วไปทำอย่างอื่นแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะตอบว่าไม่นะคะยังทำอยู่นะคะ ยังยังทำอยู่เป็นงานหลักนะคะ อืมนั่นแหละ แล้วทีนี้คือวันนี้มีเรื่องที่น่ายินดีก็คือว่าเอ่อ เอ่อจีไปทำงานนะคะ แล้วก็ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะ โรงพยาบาลแบบ โรงพยาบาลสังกัดสภากาชาดไทยอ่ะ เออเออพูดชื่อก็ได้โรงพยาบาลจุฬานะคะ ก็ คือเราก็ไปทำงานปกติของเราทุกวันน่ะ แต่ว่าจะเล่าให้น้องๆฟังอย่างนี้ว่าปกติอ่ะ เขาจะมีฝ่ายจัดซื้อที่เขาเป็นหัวหน้าจัดซื้อใช่ไหมคะ เออ ก็พูดชื่อได้ไหม เออ ก็คือชื่อพี่หน่อยนะคะ ทีนี้เนี่ย เออพี่หน่อยเนี่ยเป็นคนที่ผู้แทนทุกๆคนอาจจะต้องเข้าหาเขานะคะ เนื่องจากว่า แบบหลายๆหลายๆคนไปขอตัวเลขหรือว่ามีมีเรื่องงานเรื่องอะไรที่อยากจะปรึกษาพี่หน่อยก็จะต้องทุกคนเข้าหาพี่หน่อยนะคะ เอ่อแล้วทีนี้เนี่ยเอ่อ จะบอกว่าไงดี เพราะฉะนั้นพอคนที่มีคนเข้าหาเยอะๆอะค่ะ แน่นอนว่าเขาจะเขาเป็นคนสำคัญไงเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะให้เขามานั่งจำทุกคนน่ะก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะรวมถึงตัวจีเองอะจีก็ไม่คิดว่าพี่หน่อยจะจำจีได้นะคะ ปรากฏว่าเออวันนี้ก็เจอกันในลิฟต์แหละ แล้วก็พี่เขาก็บอกว่า เออพี่เขาก็บอกว่า เออเขาก็เราก็ยกมือไหว้เขาแล้วพี่เขาก็ทักเรานะคะ แล้วเขาก็เรียกชื่อเราด้วย ซึ่งเฮ้ยปกติเอาจริงๆนะ คือเราก็มีการติดต่องานกันบ้าง แต่เราก็ไม่ได้คิดว่าพี่เขาอาจจะรู้จักเรา เพราะเนื่องจากว่าพี่เองก็ไม่ได้ดังหรือไม่ได้แบบว่าเป็นเป็นแบรนด์ที่ใหญ่ต้นๆขนาดนั้น แต่ถามว่ายาใช้เยอะไหมก็ใช้เยอะเอาพูดได้เลยในโรงพยาบาลเนี่ยใช้เยอะมากนะคะ ทีนี้ด้วยความที่ก็เราเราถ่อมตนแหละเราเป็นผู้น้อยอะไรเงี้ยพี่หน่อยเขาก็เรียกเราแล้วก็เรียกเรียกชื่อเรียกชื่อพี่อะนะคะ แล้วเรียกเรียกเลยว่าขจี จีก็เลยพี่ก็เลยถามว่า อ้าวพี่หน่อยรู้จักชื่อหนูด้วยเหรอคะ พี่หน่อยบอกโอ้ยรู้จักสิทำไมจะไม่รู้จัก Khajee Channel โอ้ เท่านั้นแหละ เราก็เลยรู้สึกว่าแบบ oh my god พี่หน่อยรู้จักเรา คือหลายๆคนอาจจะอาจจะจีไม่รู้นะว่า get feel หรือเปล่าอาจจะแค่ก็แล้วไงอ่ะก็ลูกค้ารู้จัก แต่จีจะบอกเลยว่าคนบางคนนะคะเขาสำคัญมากนะ หมายความว่า เขาเป็นคนสำคัญอ่ะเนื้อออกป่ะแล้วเราอ่ะเราไม่ใช่คนที่เราจะรู้สึกโอ้ยดังแล้วคือเราอาจจะเป็นที่รู้จักในเฉพาะกลุ่มบางกลุ่มแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะรู้จักพี่นะเออแต่ถ้าเออเดินในแวดวงการยาอาจจะหลายๆคนอาจจะเคยดูคลิปบ้างแต่เราไม่คิดว่าคนที่เขาเป็นระดับใหญ่ขนาดนั้นน่ะเขาจะรู้จักชื่อเราแล้วก็ติดตามช่องเราเขาเคยดูคลิปเราอ่ะเออเอางี้ดีกว่าเออมันก็เลยทำให้เออรู้สึก ดีใจอ่ะเออมีกำลังใจในการทำงานแล้วพี่หน่อยก็ไม่ได้ว่าอะไรนะที่เราทำแบบนี้เลยก็ค่อยชวนคุยปกติน่ารักมากๆนะคะซึ่งน้องๆบางคนเนี่ยที่เวลาเขาหาลูกค้าระดับนี้จะรู้สึกว่าเขาดุซึ่งจริงเขาก็ก็นิ่งเขาเป็นคนนิ่งๆแหละเออเขาก็ต้องวางตัวนิดนึงเพราะคนเข้าหาเขาเยอะนะคะแต่ว่าเอาจริงๆแล้วอย่างที่พี่เคยสอนอยู่เสมอว่า คนทุกคนนะคะเขามีความเขาเรียกอะไรมีความเป็นคนเหมือนกับเราอะเออเขาไม่ได้จะดุหรือว่าอะไรหรอกเขาก็วางตนมันเป็นเขาเรียกอะไรบทบาทและหน้าที่แต่ว่าจริงๆแล้วว่าเนื้อในอะทุกคนน่ารักนะคะไม่มีใครดุหรอกบางคนเขาดุเพราะว่าบางทีอาจจะแบบว่า เราทำอะไรไม่ถูกต้องหรือว่าไปไปงี่เง่ากับเขาจริงๆหรือไม่เข้าใจเขาอะไรอาจจะถูกตำหนิได้บ้างเล็กน้อยนะคะนั่นแหละเนาะก็ประมาณนี้ก็เลยเออรู้สึกดีใจรู้สึกปลื้มใจรู้สึกว่าเออผู้ใหญ่ดูคลิปเราด้วยว่ะเขินว่ะ <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะโอเค มาเข้าประเด็นแบบพูดเรื่องตัวเองเยอะแล้วอ่ะมาเรื่องที่สองนะคะที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะคะกับน้องๆนะก็คือ มีน้องไม่ต้องไม่ใช่น้องปรึกษาหรอกนักเรียนพี่นี่แหละนักเรียนจีนะคะก็มาเรียนทีนี้เนี่ยน้องคนนี้เขาเป็นพยาบาลนะคะเขาเป็นพยาบาลแล้วก็ คือผันเอ่อทำอยู่ nephro nephro คือแผนกแบบฟอกไตอะไรอย่างนี้นะคะจบพยาบาลวิชาชีพมาแล้วก็สนใจที่จะเป็น detail ยานะคะทีนี้เขาก็มาถามคือเขาก็มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์งานที่หนึ่งซึ่งเป็นบริษัทเครื่องมือแพทย์แล้วก็ใหญ่พอสมควรนะซึ่งจีก็ให้ recommend ไปว่าเฮ้ยถ้าได้บริษัทนี้ดีมากนะ fixed cost เขาดีกฎระเบียบเขาเยอะก็จริงแต่ว่ามันจะทำให้ให้เราเก่งขึ้นนะเฮ้ยพี่ดีใจมากถ้าเราได้เอาให้ได้นะอ่าเราก็บอกติวน้องเข้าไปแล้วก็ในคลาสก็มีการสอนนั่นนี่นู่นนะคะเสร็จปุ๊บพอน้องเขาไปปุ๊บเขากลับมาจีผ่านไปสามวันจีก็ถามเป็นไงบ้างน้องก็บอกว่าพี่จีคะ fail ค่ะพี่ก็ถามเฮ้ยเป็นไรเกิดอะไรขึ้นน้องเขาก็แบบพี่หนูท้อแล้วว่ะหนูคงไม่เหมาะกับงานนี้หรอกเขาพูดกับจีอย่างนี้จีบอกเฮ้ยมีอะไรเกิดอะไรขึ้นอะไรที่น้องตอบไม่ได้นะคะสิ่งที่จี จะให้กับนักเรียนทุกคนคือจริงการจี้นะ เรียนกับจีจีค่อนข้างจี้นะ คือจี้เลยอะว่าเป็นอะไรปัญหาของคุณคืออะไรที่คุณตอบไม่ได้อะคืออะไรคุณติดตรงไหนนะคะจะต้องคุยกันแบบเป็นข้อๆเลยก็น้องเขาก็บอกมาว่าพี่ขจีคือว่าทางบริษัทอะค่ะเขาถามหนูว่าโอเคหนูเคยทำงานกับแพทย์ท่านนี้ใช่ไหมอาจารย์ท่านนี้เสร็จเขาถามว่าโอเคในมุมมองของพยาบาลอะแพทย์อยากคุยด้วยนั่นนี่นู่นแต่ว่าถ้าในมุมมองที่วันหนึ่งคุณจะต้องมาเป็นผู้แทนอะคุณจะเข้าหาอาจารย์คนนี้ยังไงคุณจะพูดยังไงและทำยังไงไหนลองทำให้เราดูหน่อย ซึ่งน้องเขาก็ ฟึบไปเลยค่ะ คือภาพตัด คือน้องเขาก็แบบ เขาเรียกว่าไงอะ น้องเขาคือเขามืดแปดด้านเลยนะเขาบอกจีว่าเขามืดแปดด้านเลยเพราะว่าเขาก็คิดไม่ออกเหมือนกันเขาก็เออว่ะใช่ในบทบาทของพยาบาลน่ะเวลาทำงานร่วมกับหมออย่างเงี้ยค่ะหมอเขาจะคุยด้วยอยู่แล้วคุยเล่นขอคำแนะนำโน่นนี่ได้ทุกอย่างแต่ว่าพอวันหนึ่งที่เรามาเป็นผู้แทนมาเป็นเซลล์ขายยาเออแล้วเขาจะพูดยังไงกับหมอล่ะถ้าจะเอาของไปขายอะแล้วกับหมอที่ไม่สนิทเขายิ่งจะพูดยังไงนะคะเนี่ยเออมันก็เป็นคำถามหนึ่งที่เออก็น่าสนใจนะแล้วจีก็เลยให้คำแนะนำน้องเขาไปซึ่งตรงนี้จีคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับ น้องๆพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนที่ดูคลิปจีแหละจะได้เอาไปลองใช้แล้วลองไปปฏิบัติดูนะคะว่าวิธีการนะสมมุติว่าเราเป็น เราเป็นผู้แทนใหม่หรืออ่ะเราเคยเป็นพยาบาลหรือใครก็ตามที่ทำงานกับหมอแล้ววันหนึ่งที่เราจะต้องเข้าไปหาหมอนะคะวิธีการก็คือเราก็อย่างนี้ไง ถ้าเราไปสมมติเราไปหาหมอประเสริฐซึ่งหมอประเสริฐเนี่ยเป็นคนที่คนเข้าหาเยอะอยู่แล้วนะคะแล้วแต่ก่อนเราเป็นพยาบาลเราคุยกับอาจารย์นะคุยง่ายเพราะเขาจะอยากคุยกับเราแต่พอวันนึงเราไปเป็นคนขายใช่ปะเราก็ทำเหมือนเดิมไงยิ่งเราก็ตอบบริษัทไปเลยว่าอ๋อถ้าเป็นอย่างนั้นก็ยิ่งดีใหญ่เลยค่ะเพราะว่า เราทำงานกับอาจารย์อยู่แล้วเราก็เข้าไปในลักษณะเหมือนเราเป็นผู้น้อยเลยเราไปขอคำแนะนำเขาว่าอาจารย์คะเนี่ยตอนนี้ยุ้ยอะมาขายตัวนี้นะอาจารย์อาจารย์มีความคิดเห็นยังไงคะอาจารย์ว่ามันขายดีไหมหมอเขาก็จะให้คำแนะนำเลยว่าเฮ้ยตัวนี้มันดีไม่ดีมันใช้ในแผนกไหนเอ้ยมัน work ไหมคุณจะไปขายคุณไปขายอีกแบรนด์หนึ่งดีไหมผมใช้เยอะกว่าหมอส่วนใหญ่จะใช้ตัวนั้นตัวนี้นะหรือแม้กระทั่งยาอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ใช้ได้ทั้งผู้แทนใหม่นะน้องผู้แทนใหม่อ่ะเออที่แบบว่า มาขายยาตัวเนี้ยบางทีคือบางทีคุณไม่ต้องขอคำแนะนำมาหมอเขาก็บอกคุณนะว่าตัวนี้เขาใช้หรือเปล่าหรือไม่ได้ใช้หรือต้องไปหาคนไหนอย่างที่ที่จีเคยสอนในหลายๆคลิปไปแล้วว่า คุณสามารถที่จะไปขอคำแนะนำเขาได้ไม่ต้องไปขาย hard sell ก็ได้ คือ คนทุกคนนะคะถ้าสมมุติว่า น้องอาจจะบอกว่าพี่จีคะคนไม่รู้จักกันแล้วไปขอคำแนะนำมันจะดีเหรอคะบอกใช่ค่ะมันไม่ดีหรอกถ้าสมมติว่าน้องเดินไปตามถนนแล้วอยู่ดีๆน้องไปเจอใครก็ไม่รู้แล้วบอกว่าพี่คะขอคำแนะนำหน่อยค่ะในสิ่งที่อะไรเขาก็ไม่รู้ว่าเออถ้าอย่างนั้นนะไม่ work แต่ถ้าในในในสายธุรกิจที่แบบว่าน้องจะขายยาหรือเครื่องมือแพทย์แล้วน้องมาขอคำแนะนำหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ยอันนั้นน่ะถูกโรคแล้วถูกแล้วมันถามได้มันไม่ได้น่าเกลียด เออแต่ถ้าน้องเดินไปตามถนนทั่วไปแล้วน้องพี่คะหนูเอ่อขอคำแนะนำหน่อยค่ะว่า Wi-Fi ตัวเนี้ยอะไรยังไงเอ้า น้องอาจจะไปถามเจอคนที่เขาไม่รู้ก็ได้ถูกไหมคะมันไม่เหมือนกันไงเออเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งถ้าเป็นน้องพยาบาลที่เขาเอ่อขายเคยอยู่กับคุณหมออยู่แล้วก็ยิ่งง่ายใหญ่ก็เข้าไปเลยอาจารย์เนี่ยยุ้ยจะมาขายเครื่องมือแพทย์ตัวนี้นะคะอาจารย์คิดว่าไงอาจารย์ว่ามันขายดีไหม หรือว่าถ้ายุ้ยทำมันจะเป็นไปได้ไหมอาจารย์เนี่ยเขาจะให้ยุ้ยไปดูเขตนั้นเขตนี้เนี่ยเราก็เข้าไปขายในลักษณะแบบนี้นี่คือสิ่งที่เราจะ present บอกบริษัทเลยว่าอ๋อหนูจะไปทำแบบนี้ค่ะ แล้วถ้ากรรมการเขาถามมาว่าเออแล้วหมอบอกว่าถ้าไม่ได้ใช้ล่ะ แล้วคุณจะทำยังไงต่อเราก็ตอบเลยว่าอ๋อไม่ได้ใช้หรอคะอาจารย์อาจารย์พอจะแนะนำได้ไหมว่ายุ้ยไปขายที่ไหนต่อคะอาจารย์ขอคำแนะนำหน่อยค่ะอย่างเงี้ยก็ได้ หมอก็จะเออลองไปหาอาจารย์มนูนนะไปหาอาจารย์ผู้ชงดูไหมลองไปทำคนนั้นคนนี้หมอเขาจะแนะนำเราค่ะแล้วเราจะต่อยอดได้เองนึกออกปะถ้าน้องๆประสบการณ์น้อยอะค่ะจะ blank มันจะ blank กับการเวลาถามต่อเพราะมันเหมือนกับว่าเวลามาเรียนน่ะ จะให้พี่จีสอนไงว่าประโยคที่หนึ่งหนูพูดอย่างนี้ประโยคที่สองหนูพูดอย่างนี้แล้วพออาจารย์พูดประโยคที่สามมาปุ๊บน้องช็อตเลยน้องแบบเหมือนมืดแปดด้านนะเหมือนน้องเมื่อกี้เออวิธีการคือเราต้องเขาเรียกอะไรคะฝึกทำไปเรื่อยๆ การเขาเรียกอะไร communication skill อ่ะมันคือหลักสูตรหนึ่งที่จีเรียนจบมาเลยนะจีจบนิเทศศาสตร์นะคะนิเทศศาสตร์เอ่อโฆษณาแต่นิเทศศาสตร์อะชื่อภาษาอังกฤษที่จีเรียนอะคือ communication arts เลยนะคือทักษะศิลปะการสื่อสารน่ะเออคือ การสื่อสารมันเป็นศิลปะนะมันไม่มีตายตัวว่าประโยค dialogue ประโยคที่หนึ่งคุณพูดอย่างนี้ประโยคที่สองคุณต้องพูดอย่างนี้ประโยคที่สามคุณต้องพูดอย่างนี้มันไม่ตายตัวไงเออมันเกิดจากการฝึกฝนบ่อยๆสิ่งที่จีมาเล่าอะค่ะมันเป็นไอเดียได้มันเป็นไอเดียที่เอาไปใช้แต่ว่าพอนะหน้างานจริงแล้วอะคุณต้องรู้จัก apply เป็นคุณต้องต้องเขาเลยแหละรู้จักจักพูดเป็นอะซึ่งตรงนี้ฝึกฝนได้นะค่อยๆทำไปนะคะแบบ ไม่ไม่ต้องเขาเรียกอะไรไม่ต้อง ซีเรียสอะมันไม่ใช่หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองอะน้องบางทีหนึ่งบวกหนึ่งก็อาจจะเป็น สองจุดห้า หรืออาจจะเป็นสามก็ได้เวลาที่เราคุยอะเนาะประมาณนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะถ้าชอบอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะตอนนี้ยอด Subscribe แบบเยอะขึ้นมากๆเลยทำให้จีมีกำลังใจในการออกคลิปบ่อยๆนะคะขอบคุณมากๆเลยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ